หนุ่มกรรชัยฟาดกลางรายการหลังเจอเม้นแซะปมอ่านข่าวทักษิณ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับนักแสดงและพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเจอกระแสข่าวมาหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบแต่เจ้าตัวก็สามารถรับมือได้จนอยู่ในวงการมาจนถึงทุกวันนี้ล่าสุดกรรชัยทำหน้าที่อ่านข่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์เกี่ยวกับข่าวของทักษิณชินวัตรก็เจอชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะไม่เป็นกลางเข้าข้างโดยกรรชัยถึงกับฟาดกลางรายการว่าเมื่อกี้คุณป้าท่านหนึ่งบอกว่านายกรรชัยเชียร์แต่ทักษิณจนน่าเกลียดนะคุณอย่าลืมเป็นพิธีกรต้องเป็นกลางนะป้านี่ให้ดูบอกอเขาเขียนข่าวมาให้ผมอ่านนี่เห็นไหมย้อนผลงานชิ้นโบแดงของทักษิณผมก็อ่านตามนี้ไงนี่นะป้าใจเย็นๆนะป้าดิ้นแล้วนะเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับไม่ได้อวยหรือไปเชียร์อะไรผมเคยผ่านยุคนั้นมาผมก็อยู่ในยุคนั้นเหมือนกันมันเห็นเห็นกันว่ายาบ้าเม็ดเม็ดหนึ่งก็ขึ้นเรื่อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบไปสองร้อยสี่สิบไปบางทีเกือบสามร้อยบาทต่อเม็ดก็มีเพราะมันหาไม่ได้มันไม่มีแต่ปัจจุบันนี้ถูกกว่าไข่ไก่ถูกกว่ามะนาวจริงไหมอะป้าถามป้านะ